ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า นี้เป็นปีมะเสงงูเล็กเทพไท้ส่วย หรือเทพดูแลประจำปีมีทั้งหมด หกสิบ องค์ในปีจีนนี้ เทพไท้ส่วย หรือเทพดูแลประจำปีอยู่อันดับที่ สี่สิบสอง ขุนพลโกโวซุยไต่เจียงกุง เทพคุ้มครองดวงชะตาประจำปีอิกจีกัดซิงอิกจีฮกเต็งห้วยไฟในตะเกียงเทพคุ้มครองดวงชะตาเทพคุ้มครองดวงชะตาประจำปีอิกจีธาตุไฟดังนั้น งูปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า คืองูธาตุไฟพลังอิม หรือเรียกว่าไฟอ่อนก็ได้ตามหลักโหราศาสตร์จีน เริ่มตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ปีมะเสงถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาที เป็นปีมะเมียม้าปีนี้ ปีมะเสงอิกจีคนที่เกิดมะเสง กุนวอกชาว เป็นปีชงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า นี้ เดือนจีนมี สิบสาม เดือน โดยมีเดือนหกจีนสองครั้ง ครั้งแรกเริ่มวันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่สอง เริ่มวันพฤหัสบดีที่วันที่ เจ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบหก ใครนับปีเดือนจีน คนที่เกิดเดือนหกจีนปีนี้ ก็ต้องฉลองวันเกิดสองครั้ง ก็ต้องทานหมี่วันเกิดสองครั้ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า คนที่เกิดเกิดมะเสง กุนวอกขานเป็นปีชงควรไปไหว้เทพไทยสวยเทพรักษาประจำปี ต้องปัดสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตาราศี ปัดออก สิบสาม ครั้งตามกำลังเดือนประจำเดือน คำทำนายแบบภาพรวมคนเกิดปีมะแม แพะตามแบบนักกษัตริย์จีนในพุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้ คนเกิดปีมะแมแพะ โชคชะตายังไม่ค่อยดี นักดาวจรยังไม่เอื้ออำนวยในปีนี้ จึงควรระมัดระวังการลงทุนเพิ่ม หรือการเพิ่มทุนการทำการเพิ่มใหม่ๆ ควรจะคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ เพราะในปีนี้คนเกิดปีมะแมแพะไม่ค่อยจะโชคดีเท่าไหร่นัก ให้ระมัดระวังญาติผู้หลักผู้ใหญ่จะเจ็บป่วยขึ้นได้ในปีนี้ คนเกิดปีมะแมให้ระวังเรื่องกริยามารยาท การทำสิ่งใดให้ดูสถานการณ์สิ่งแวดล้อมให้ดีจะได้ไม่ล่วงเกินคนอื่น โดยไม่รู้ตัว และไม่ตั้งใจทำให้มีการปากเสียงทะเลาะวิวาท อาจทำให้เสียทรัพย์สินโดยเปล่าประโยชน์ ยังควรระวังเรื่องอุบัติเหตุ เลือดตกยางออกอาจถึงขั้นผ่าตัดได้คนเกิดปีมะแมปีนี้ ให้ระมัดระวังอารมณ์สติการเอาแต่ใจตัวเองขี้งอน ตั้งแง่ไม่ยอมลงให้ใครเอาแต่ใจตัวเอง เจ้าอารมณ์คือทิฏฐิจะมีปัญหา กับคู่ครองได้ด้านการเงินก็ควรระมัดระวัง การใช้จ่าย อาจจะทำให้เสียทรัพย์การใช้จ่ายมากเกินตัวมากกว่ารายรับ ดังนั้นอะไรที่ไม่จำเป็นที่จะซื้อมาใช้ก็รอไปก่อนได้อะไรที่จำเป็นที่จะต้องซื้อค่อยซื้อมาใช้ ในปีนี้คนเกิดปีมะแมแพะข้อห้ามเด็ดขาด คือห้ามเยี่ยมผู้ป่วยในโรงพยาบาลห้ามไปงานศพห้ามทานของในงานศพในปีนี้ ควรจะไปไหว้เจ้าพ่อม้า ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในศาลเจ้าพ่อกวนอูกรุงเทพ มีที่วัดมังกรและ ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูตลาดเก่าเยาวราช เจ้าพ่อม้า ซึ่งเป็นเทพรักษาประจำนักษัตรปีมะแมแพะ เพื่อเพิ่มเสริมดวงชะตาเสริมสิริมงคล ให้ตัวเองจะได้มีโชคดีมากขึ้น และควรจะไปไหว้ทีตี่แป่บ้อ มีความหมายว่า ฟ้าดินพ่อแม่ใช้แทนบรรพบุรุษในชั้นตระกูล คือเสากลางแจ้ง ที่มีอยู่ทุกๆวัดจีน ศาลเจ้าจีนควรไปไหว้เทพหนำซิงปักเต้า คือเทพดาวใต้ดาวเหนือ ผู้ดูแลบัญชีการเกิดและบัญชีการตาย ไปไหว้เทพจวยซิม จงฟู่คือเทพเปลี่ยนดวงชะตาให้อธิษฐานแล้วหมุนตามเข็มนาฬิกาเบาๆการทำบุญบริจาคโลงศพ บริจาคค่ายาใส่บาตรพระถ่ายชีวิตโค กระบือสัตว์ใหญ่บริจาคโลหิตปีนี้ควรทำบุญใส่บาตร ให้มากกว่าปกติที่เคยทำมากหน่อยหายันไต่ฮงกง หรือที่คิดว่าดีสำหรับคนต่างจังหวัด แต่เกือบทุกจังหวัดส่วนใหญ่มีมูลนิธิต่างๆอยู่ ก็จะมีการตั้งไหว้ไต่ฮงกงมาติดประตูหน้าบ้านหลังบ้าน การทำนายนี้แบบภาพรวมเท่านั้น เพราะบางคนอาจดีอย่างมาก แต่บางคนไม่ดีเพียงเล็กน้อย เพราะดูแค่หลักปีเท่านั้น เพื่อเป็นแนวทางดำเนินชีวิต การทำนายที่ถูกต้องแม่นยำเฉพาะบุคคลยังต้องอาศัยปีเกิดเดือนเกิด วันเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดก็เป็นส่วนประกอบสำคัญของการทำนายด้วย แม้แต่ฝาแฝดที่เกิดปีเดือนวันเวลาเดียวกัน ยังคำนวณไม่เหมือนกันเลย เป็นการคำนวณอีกแบบหนึ่ง ขอจบคำทำนายคนเกิดปีมะแมแพะ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน
ขอบคุณที่ดูจนจบ อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆในตอนต่อไปค่ะ